หวานมาก และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านอาหารไร่รื่นรมย์กันค่ะ ให้ทายค่ะ ต้นข้างหลังเปิ้ลต้นนี้คือต้นอะไรกัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ นี่คือต้นตะขบค่ะ หลายคนบอกเฮ้ยคืออะไรอะตะขบต้นไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้น เป็นต้นไม้ local ที่ทางพื้นถิ่นที่กำลังจะหายสาบสูญในประเทศไทยเปิ้ลอยากจะอนุรักษ์ต้นตะขบไว้ และเขานะคะ ช่วยเป็นร่มเงาให้กับหน้าร้านอาหารอย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยช่วงพายุมาเนี่ยเขาบังลมให้กับร้านอาหารทำแล้วอย่างที่สามนะคะ ต้นตะขบเนี่ยไม่ต้องดูแลเยอะนะคะปลูกเขาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเท่านั้นก็พอนะคะ ไม่เป็นโรคด้วยค่ะ อย่างที่4คือใบของเขาสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ค่ะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ อย่างที่5ค่ะ ลูกของเขาค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น แต่ลูกของเขาเนี่ยมีวิตามินซีสูงมากนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารต้านมะเร็งด้วยนะคะ หวานมาก บอกเลย อย่างที่6เนี่ย มันเป็นเหมือนความทรงจำเล็กๆน้อยๆที่บางคนนะคะ ลงจากรถมาถึงเขาก็จะบอกลูกว่าลูกรู้ไหมนี่ต้นอะไร รู้ไหมสมัยก่อนเนี่ย บ้านแม่ก็มีนะ แล้วเขาก็จะเด็ดให้ลูกกิน เนี่ยแหละค่ะ เป็นความรู้สึกที่เปิ้ลอยากให้ มันสามารถส่งต่อไปถึง generation ต่อไปได้ อย่างสุดท้ายนะคะ เขาก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยให้กับน้องนกของเรานะคะ ก็จะมาทำรังอยู่ด้านบน แล้วก็มีอาหารให้กับน้องนกนะคะ เราแบ่งกันยังไง เราแบ่งกันคนละครึ่งค่ะ ด้านบนเนี่ย ด้านบนสูงสุดเราให้น้องนกเลย แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะเก็บมาทำขนมให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพาทุกคนไปดูหน้าตาเมนูไอศครีมตะขบอัญชันโยเกิร์ตว่ามันจะน่ากินแค่ไหนค่ะ อร่อยและมีประโยชน์ด้วย แล้วแถมจะอนุรักษ์ด้วยต่อไปนะคะ ไปเลยค่ะ
และไอติมตะขบอัญชันโยเกิร์ตของเราก็มาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ดูสิคะ หน้าตาสีสันน่ากินมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เป็นเจลาโต้นะคะ โอ้ย หอมหวานอร่อยโยเกิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ มีความหวานที่ได้จากตัวตะขบ แล้วก็หอมจากตะขบ แล้วก็ได้กลิ่นโยเกิร์ต กินง่ายมาก อร่อยค่ะ เป็นเมนูที่ทุกคนมาไร่รื่นรมย์แล้วต้องลองนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน signature แล้วก็ของหายากข้างในนะคะ จะมี เนื้อตะขบอยู่ด้วยนะคะ กินแล้วก็จะกรึบๆ คืออร่อยมากอะ อยากให้ทุกคนได้ลอง อร่อย มาถึงแล้วต้องลองนะคะ ไอศกรีมตะขบอัญชันโยเกิร์ตค่ะ เปิ้ล recommend ค่ะ